สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผม rov Channel กับเกมที่มีชื่อว่า Poly โอเค เข้าไปดูกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อ่า อ่า โทรศัพท์พัง น้องแมว น้องแมวหายอะไรเนี่ย หา อ่า เราต้องวางไว้ตรงนี้นะครับ ให้มันครบครบ แล้วยังไงต่อ อืม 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 มีแค่นี้จริงๆเหรอวะ เหมียว อ๋อ มันอยู่ในตู้นี้แน่เลย มันอยู่ในตู้แน่เลยครับทุกคน นี่ นี่ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไขน็อตนะครับ นำเจ้านี้มาทิ้งขยะ นี่แมว นี่ อ่า ล่อมันออกมา ขัดมันนะครับผม ขัดให้น้องแมวกลับมาใสสะอาด ตามด้วยสิ่งนี้ อ่านำมาใส่เหมือนเดิม นี่ เรียบร้อย ช่วยน้องแมวสำเร็จแล้ว เราก็จะได้แล้วนะผมดำเนินการต่อเลย เฮ้ย มีเสียงกระดิ่ง มีเสียงกระดิ่ง เอาเฮ้ย มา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  อ๋อ เราต้องทำอะไรสักอย่าง อืม อ่า อ๋อ นี่อันนี้เป็นที่ฉีด ทำการฉีดนะผม แล้วก็ยังไงต่อ นี่ไว้ใส่นี้ อันนี้ไว้ทำอะไร นี่ไว้ทำนี้อ๋อ อันนี้ไว้ฉีด ตอนนี้ไม่ทำอะไรนู่นตรงนู้น โอเคช่วยเหลือได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ ถ่ายช็อตแบตแบบนี้เราก็ช่วยเจ้าหนูนี่ได้แล้วแค่นี้เอง นะครับนะเรียบร้อยดำเนินการต่อเลยละกัน อันต่อมานะครับคืออะไร อ๋อเราเจอไอ้เจ้าแท็กซี่นะผม เราช่วยนี่ครับผม นี่ ฉีดให้กลับมาเป็นตัวเหลืองเหมือนเดิม กลับเป็นตัวเหลืองสีฟ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมจะทำภารกิจพลาดวะ เออออก มา นี่ นี่ แล้วก็ นี่ใส่สีเหลืองลงไป นี่ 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 นี่ใส่เข้าไปซะ นี่ เรียบร้อยยัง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 ไม่เรียบร้อยอีกเหรอ ใส่เข้าไป นี่ด้วย ภารกิจเสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งครับทุกคน เรียบร้อยโอเคดำเนินการต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นตาที่สามแล้วผมจะเล่นทั้งหมดหกตานะผม มา เอส โอ เอส คนนี้แล้วกัน มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า แก้ไขบ้าน นี่ตัด นี่ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
แปรงฟันยัง
นี่ จุดตรงไหนเอ่ย ยังแล้วกัน นี่
ไปสองทุ่มครึ่งนะเฟส
นี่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 
ไม่ทุ่ม เฮ้ยยัง เอาไม่หลอกต้องเนี่ย
นี่
หืม เนี่ย
ฮะ
ยังไม่สองทุ่มอ่ะ
นี่
สองทุ่มแล้ว เอ้ยยังเหรอ
อืม
อืม ยังไงต่อเนี่ย เรียบร้อยยัง ยังมีอีก นี่ นี่ ไม่ ใส่นี่ นี่เอาขาดออกให้หมด ไม่ต้องมาใช้อ่ะ
ว่าไงลูก
เรียบร้อย เงาแวบเราเราทำการทำแล้วนี่
นาทีสองนาทีแล้ว
ดำเนินการต่อไปเลยเป็นตาที่สี่ มามาดูกันตานี้มีอะไร
มันชอบได้โทรมาเจ็ดสาย
อ่ะ
สองทุ่มสอง นาที พรุ่งนี้
มีอะไรเปล่า เอส โอ เอส
โอ้ย เรียกได้ใส่ดึงดึงโต โอ้ยโทรหายแน่กว่า
มีอะไรหรือเปล่า ดูหน่อย โอ้โห นี่ ซ่อมไปก่อน นี่ นี่ อันนี้ไว้ขัดตรงนี้ เดี๋ยวกูยังขัดไม่เสร็จเลย ต่อไปกวาดบ้าน อืม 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 นี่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  นี่ เรียบร้อยเงาวับ นี่ เดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันดีกว่า มาตาสุดท้ายของเราในวันนี้ ใช่ครับผมนี่ตาที่หกแล้ว เอส โอ เอส เอาเฮ้ย นี่ เอ โอ เอส สีแดง อีกแล้ว มา โอ้ย มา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  นี่คือ ทิ้ง นี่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  นี่เรียบร้อย นี่ก็ทิ้งไป นี่คัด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  นี่ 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 ไม่ นี่ กลับมานี่กลับมาดีเหมือนใหม่เลย โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ